วันนี้เราอยู่กับหน้าจอเล่นเกมของ Xiaomi Gaming Monitor G สอง เจ็ด ไอ กับขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วราคาขาย สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก่อนที่เราจะดูรีวิวเดี๋ยวพาไปดู ห้า จุดเด่นอ่านกันเร็วๆ ให้เวลา ห้า วินาทีเริ่มครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมาเนี่ยเราจะต้องประกอบระหว่างตัวจอกับฐานขาตั้งเอาเองนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องหาเครื่องมือใดๆเลย เพราะว่าในกล่องนั้นเนี่ยเขาจะให้เป็นตัวขันสกรูน็อตแล้วก็อีกปลายฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบหกเหลี่ยม โดยที่เราใช้อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยแหละในการขันน็อตตัวฐานขาตั้งเข้าไป ซึ่งเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยฐานเขาจะกลายเป็นรูปคล้ายๆตัว L แล้วเราจะต้องเอาตัว L เนี้ยไปประกอบเข้ากับด้านหลังของตัวหน้าจอ โดยจะเป็นลักษณะสลักยึดล็อกนะครับ ไม่ต้องขันน็อตแล้วอุปกรณ์ในกล่องลำดับถัดมาเนี่ยก็เป็นสายสัญญาณและที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Type A นะครับ ความยาวเท่าไหร่แกะดูสักหน่อยนี่ต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่า หนึ่งเมตรสามสิบ เห็นจะได้นะครับ ไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ไม่ได้บอกเวอร์ชั่นมานะครับ สายเนี่ยไม่ได้สกรีนตัวหนังสืออะไรมาเลย ในกล่องจะมีอะแดปเตอร์สำหรับเสียบไฟบ้านด้วย เขาจะเป็นแบบว่าปลั๊กกับตัวแปลงไฟติดกันเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยอะแดปเตอร์แปลงไฟของหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั่วๆไป จะเป็นปลั๊กเล็กๆก่อน แล้วเขาก็จะลากสายไฟไปตรงบริเวณที่เป็นตัวแปลงไฟใช่ไหม แล้วก็จากตัวแปลงไฟเนี่ยก็จะลากสายไฟไปหาหน้าจออีกที เวลาเราเสียบปลั๊กรวมกับอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าอื่นๆ มันจะประหยัดเนื้อที่และมันก็จะเสียบเข้ากันได้หลายๆอุปกรณ์ แต่พอเป็นอะแดปเตอร์แบบที่ Xiaomi Monitor Gaming ตัวนี้ให้มาเนี่ย มันก็จะรวมไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมๆที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ มันอาจจะกินเนื้อที่ไปนิดนึงอะนะ โดยที่ความยาวของสายอะแดปเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักเมตรครึ่งนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการเอาหน้าจอมาตั้งอยู่บนโต๊ะ หรือจะติดตั้งกับแขนจับตัวหน้าจอแล้วก็ลากสายไปต่อเข้ากับปลั๊กรวมของโต๊ะคอมเราเนี้ยถือว่ายาวพอดีนะครับ ไม่สั้นจนเกินไปจนกระทั่งต้องหาอะไรมาต่อพ่วง โดยที่อะแดปเตอร์เนี่ยจะใช้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ หรือว่ากินไฟราวๆ สามสิบหก วัตต์ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รูปแบบการใช้งาน Gaming Monitor ตัวนี้หลักๆแล้วเขาอยากจะให้เราเนี่ยตั้งไว้ที่โต๊ะคอมของเราเลยนะครับ เพราะว่าตัวฐานขาตั้งเนี่ยทำออกมาดีไซน์แบบไม่ได้หนาจนเกินไปและไม่ได้มีน้ำหนักเยอะ ตัวนี้จะก้มเงยได้อย่างเดียวหมุนซ้ายหมุนขวาหรือว่าปรับหน้าจอเป็นแนวตั้งไม่ได้นะครับ วิธีการปรับก้มเงยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจับหน้าจอเพียวๆแล้วก็เงยมันขึ้นมาเนี่ยมันจะเงยทั้งฐานครับ เพราะว่าตัวฐานเนี่ยมันน้ำหนักเบาแบบที่บอกไว้ หรือถ้าเราก้มเนี่ยตัวตูดของตัวหน้าจอก็จะยกขึ้นมาด้วยถูกต้องไหมวิธีที่ถูกต้องเนี่ยคือจับทั้งสองให้มั่นแล้วก็ค่อยปรับให้เงย แล้วก็ให้ปรับให้ก้มแบบนี้นะครับ ก้มได้สูงสุดคือลบห้าองศา และเงยได้สูงสุดอยู่ที่บวกสิบห้าองศานั่นเอง น้ำหนักโดยรวมของเขาจะอยู่ที่ สามจุดหก กิโลกรัม บางคนเนี่ยไม่ได้เอาจอคอมไปตั้งที่โต๊ะอย่างเดียว แต่จะเป็นต้องย้ายไปทำงานนอกสถานที่ ย้ายไปคอนโด ย้ายไปตามไซต์งานเพื่อไป ตัดต่อหน้ากองถ่ายอะไรเงี้ยก็มีนะครับ หรือสำหรับสายช่างภาพเนี่ยก็จะต้องยกจอคอมดีๆ ไปที่สตูดิโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ยกง่ายเคลื่อนที่ง่าย คราวนี้เรามาดูวิธีในการติดตั้งหน้าจอแบบที่สองครับ จะสังเกตว่าด้านหลังของตัวหน้าจอจะมีรูน็อตสี่ตำแหน่งด้วยกัน นั่นหมายความว่ารองรับ VESA mount ที่เราใช้ติดตั้งหน้าจอคอมหน้าจอทีวีอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย โดยที่ขนาดความห่างของเขาเนี่ยก็คือสเปค เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร เราสามารถไปซื้อแขนจับจอในช่องทางใดก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ออกเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน คราวนี้มาดูเรื่องของพอร์ตสัญญาณนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องหลักในการหาซื้อหน้าจอคอมพิวเตอร์เลย ในที่นี้เนี่ยเขาจะให้เป็น Display Port มาจำนวน หนึ่ง ช่องสัญญาณครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มาให้ หนึ่ง ช่องสัญญาณ นั่นแสดงว่าสายนี้ก็น่าจะ สองจุดศูนย์ เหมือนกัน โอเค ส่วนลำดับถัดมานะครับ จะเป็นพอร์ตสำหรับเสียงนะครับ เป็น Audio ที่เป็นรู สามจุดห้า มิลลิเมตร ในที่นี้ใช้สำหรับการต่อหูฟัง หรือต่อลำโพงคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดว่าเราไม่เสียบหูฟัง แล้วตัวหน้าจอมีลำโพงในตัวไหม คือเวลาเราต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปเนี่ย มันมาทั้งภาพและเสียง เราก็ลองเร่งความดังที่เป็นรูปลำโพงในคอมพิวเตอร์ให้สุดร้อยไปเลย ไม่มีเสียงออกมานะครับ นั่นหมายความว่าจอตัวนี้ไม่มีลำโพงในตัว เพราะฉะนั้นใครมีหูฟังสายสั้นๆ ต่อจากจอตรงนี้ได้ก็สะดวกดีครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ เป็นพอร์ต ดี ซี in หรือรูสำหรับเสียบอะแดปเตอร์แปลงไฟ แล้วก็หมดเพียงเท่านี้ครับ จริงๆแล้วหน้าจอ gaming ที่หลายๆ คนคาดหวังนะครับ อย่างน้อยแล้วเนี่ยอยากจะได้เป็น ยู เอส บี Type A สักหนึ่งพอร์ต เอาไว้สำหรับเสียบพวกแฟลชไดรฟ์ตัวอ่าน card reader เสียบฮาร์ดดิสก์ใครที่ไม่อยากจะก้มไปเสียบอุปกรณ์ใต้โต๊ะ ก็เสียบจากหน้าจอได้เลย แต่ในที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้มานั่นเองครับ ลำดับสุดท้ายที่ไม่ใช่พอร์ตเนี่ยนี่คือปุ่มลักษณะจอยสติ๊กครับ ที่เราสามารถโยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงแล้วก็กดไปตรงๆได้นะครับ เป็นลักษณะหลายๆคำสั่งในปุ่มเดียวกัน เราจะสามารถตั้งค่าหน้าจอได้ โดยที่ไม่ต้องมีหลายๆปุ่มให้ปวดหัว ถ้าเกิดว่าเราดูที่ panel หน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เราจะได้มุมมองที่กว้างมากขึ้น มองมุมไหนสีสันก็จะใกล้เคียงกันมากๆ ที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าเราสามารถนั่งประชุมงานแบบล้อมตัวเครื่องได้เลย แล้วก็มองมุมไหนก็เห็นชัดเจน เรื่องที่ซีเรียสสุดคือสีสันครับ จริงๆแล้วเขาจะให้เอกสารแผ่นนี้มา โดยการที่เขาจะบอกว่าเขาทดสอบที่อุณหภูมิสีเท่าไหร่ gamma curve อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ทดสอบที่ค่าสี เอส อาร์ จี บี อะไรประมาณนี้นะครับ และก็จะตีพล็อตออกมาเป็นกราฟที่เราสามารถนำไปเปรียบเทียบได้กับพวกหน้าจอที่คุณกำลังลังเลอยู่ เขาชี้วัดออกมาว่ามีความเที่ยงตรงของสีสันเป็น Delta E น้อยกว่า สอง ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยถ้ายิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการจะจูนค่าสีให้มันถูกจริตตัวเองมากน้อยแค่ไหน อันนี้เนี่ยคงจะต้องเอาไป ปรับใช้กันในแต่ละคนที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งครับที่เขาผ่านการทดสอบจาก TÜV Rheinland ที่มีฟังก์ชัน Low Blue Light มาให้ นั่นก็คือการตัดแสงสีฟ้าให้ได้เหมาะสมที่สุด ไม่ได้ตัดออกหมดนะครับ ตัดออกหมดนี่คือสีเพี้ยนแน่นอนทำงานไม่ได้แน่นอน แต่จะตัดออกไปเฉพาะค่าแสงที่สายตามนุษย์ของเราไม่ต้องการหรือมากจนเกินทำให้สายตาเราเสียนั่นเอง จริงๆแล้วตามสเปคเนี่ยหน้าจอของเขาจะสามารถปรับความสว่างได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ สองร้อยห้าสิบ nit ใช่ไหมครับ ถ้าดูจากตัวเลข เฮ้ย มันน้อยมากเลยนะ แต่หน้าจอคอมไม่ได้ใช้นอกบ้านอยู่แล้วครับ เราสามารถปรับความสว่างสูงสุดได้ง่ายๆ โดยการดันจอยสติ๊กขึ้นให้สุดเลยครับ เห็นไหม เราดันง่ายๆเลยไม่ต้องเข้าเมนูนะครับ ดันขึ้นก็จะบวก หรือแม้กระทั่งดันลงนะครับ ก็จะเป็นการลดค่าความสว่างตามที่คุณต้องการแบบนี้เลย ณ ขณะที่เราถ่ายทำเนี่ย เราปรับความสว่างเพียงแค่ในระดับประมาณสัก สี่ ห้า แค่นั้นเองนะครับ ปกติเนี่ยเวลาผมใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมก็จะปรับความสว่างที่มันต่ำๆแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าผมใช้คอมพิวเตอร์ต่อวันเนี่ยมากกว่า ห้า ชั่วโมงแน่นอน เวลาเราตัดต่อเนี่ยเราอยู่กับจอคอมนานมาก ถ้าเกิดว่าเราปรับความสว่างที่มันมากตลอดเวลา เราก็จะรู้สึกว่าแสบตาแล้วก็สายตาก็จะล้ามากๆ ทำให้ใช้งานคอมนานๆไม่ได้ พอเราฝืนทนใช้ต่อไปเราก็จะรู้สึกปวดหัว แล้วเราก็จะจ้องจออะไรต่างๆไม่ได้อีกเลย ถ้าเกิดว่าใครต้องการหาหน้าจอที่ หนึ่ง มีระบบตัดแสงสีฟ้า สอง ปรับความสว่างมากก็ได้ ปรับความสว่างน้อยๆ แล้วก็ยังมองเห็นรายละเอียดอยู่เนี่ย ผมว่าหน้าจอตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญเลยที่หลายๆคนบ่นกันในคอมเมนต์เนี่ย นั่นก็คือ resolution ที่รองรับ ปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนคงคาดหวังว่าอยากได้หน้าจอ ทู เค อยากได้หน้าจอ โฟร์ เค อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าความชัดในทุกวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์กับการดูหนังบ้างแหละ หรือว่าการเล่นเกมบ้างแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่อง resolution สูงๆ อยากเอาไปแค่ทำงานตัดต่อวิดีโอหรือว่าตกแต่งรูปใน Lightroom ตัวนี้เนี่ยรองรับเพียงแค่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า Full เอช ดี เท่านั้น ในเรื่องของ refresh rate เนี่ยเขาให้มาเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ตอบโจทย์คนเล่นเกม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นเกมล่ะ คุณใช้งานทั่วๆไปล่ะ ใช้งานได้ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมี refresh rate ให้คุณเลือกในการตั้งค่าตัวหน้าจอ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบแปด เฮิรตซ์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ครับ ซึ่งอัตราส่วนในการแสดงผลเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนเล่นเกมจริงๆ หลายๆท่านนะครับ ชอบที่เป็นหน้าจอ สิบหกต่อสิบ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊กใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าจอคอมจริงๆเนี่ยเขาก็ยังคงนิยมเป็นหน้าจอ สิบหกต่อเก้า ตามที่คุณเห็นในคลิปนี้อยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับ โอเค เราจะมาเข้าเมนู เพราะฉะนั้นเราต้องกดตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นการเลือก Input ว่าจะใช้สัญญาณจาก เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า DisplayPort ในที่นี้เราใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอ่ะคราวนี้เราไปกันที่ฝั่งขวามือกันบ้างดีกว่า ตรงนี้จะเป็นการเข้าเมนูรวมนะครับ ตอนที่เราเข้าเมนูนี้มาเนี่ยเราจะเห็นเป็น report ด้านบนนะครับ คอยบอกโหมดว่าตอนนี้ refresh rate ใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มตั้งแต่เมนูแรกนะครับ Picture Mode เนี่ยก็จะมีให้เราปรับโหมดหลากหลาย Standard หรือว่า Energy Saver นะครับ หรือว่าเป็น Low Blue Light แบบที่เราบอกไว้ตอนต้น ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะให้มันเข้าสู่โหมดใดๆเลยก็ใช้ค่า Standard ไปก็ได้ครับ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับตั้งค่าเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นความสว่าง หรือว่า Contrast นะครับ หรือว่าอุณหภูมิของสีเนี่ย เราก็มาปรับตรงนี้ได้ โดยที่เขาจะมีให้เลือกเป็น Standard นะครับ Warm แล้วก็ Cool แล้วปิดท้ายด้วยการ Custom ด้วยตัวเอง กดเข้าไป หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะให้ตั้งค่าเป็น อาร์ จี บี นะครับ อยากให้เด่นสีไหนก็แล้วแต่คุณเลย คราวนี้เราสามารถ hue สีได้นะครับ ปรับ Sat หรือว่าความเข้มของสีสันก็ปรับได้ ในที่นี้เราตั้งค่าเป็นค่าโรงงานนะคือมันจะเป็น ห้าสิบ หมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีการให้เราเปลี่ยนโหมด Response Time ได้ ตอนนี้เราเลือกเป็น Fastest เอาไว้ เราสามารถปรับเลื่อนลงมาที่คำว่า Sharpness นะครับ หรือว่าการปรับตั้งค่าความคมของภาพก็ได้ แต่เมื่อเราปรับปุ๊บเนี่ยความคมมันอาจจะผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงอะนะ เหมาะสำหรับคนเล่นเกมอย่างเดียว ไม่เหมาะสำหรับพวกคนที่เป็น content creator หรือคนที่ทำงานสายกราฟิกเลยนะครับ เพราะเราจะหลงหรือว่างงว่าภาพนี้มันคมจริงหรือเปล่านะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยค่าอื่นๆก็ลองมาปรับกันดู ถ้าเกิดว่าใครปรับมั่วจนไม่ไหวแล้ว เอ้ยปรับกลับยังไงดี เราสามารถมา reset เป็นค่า default ได้นะครับ จากด้านล่างสุดนั่นเอง โอเค เราปรับมาดูกันที่ game mode กันบ้างดีกว่า ตอนนี้เนี่ยผมตั้งเป็น off เอาไว้ เมื่อเราปรับมาที่ game mode แล้วนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะเล่นกับเกมที่เป็นลักษณะประมาณไหน เป็น first person shooting หรือว่าเป็นเกม อาร์ พี จี หรือเป็นเกม MOBA นะครับ ซึ่งในแต่ละหมวดหมู่เกมเนี่ยเขาจะมีค่าสี contrast ความสว่าง ความคมที่แตกต่างกันนะครับ ก็เอาง่ายๆ ปรับให้เหมาะกับเกมที่เราเล่นแล้วกัน ทั้งนี้ปรับความสว่างได้ ปรับ contrast ได้ hue สีได้นะครับ คล้ายๆกับการตั้งค่าเมื่อกี้เลยนะครับ แต่แค่เขาแค่ตัดบางฟีเจอร์ออกไปแค่นั้นเอง คราวนี้เรามาดูต่อกันที่คำสั่งที่ชื่อว่า เอช ดี อาร์ ครับ เราจะสามารถเลือกได้ทั้งหมดเป็น Auto On แล้วก็ Off ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอามาเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ยให้เลือกเป็น Off เอาไว้นะครับสำหรับคนที่เป็นสายทำงานสายตัดต่อ หรือว่าพวกนัก animator ต่างๆเนี่ยไม่ควรมาเปิด เอช ดี อาร์ เลย เพราะมันจะทำให้ทั้งหมดของคุณเนี่ยมันเพี้ยนจากความเป็นจริง แล้วเวลาคุณส่งไฟล์เดียวกันไปให้คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเปิด และหน้าจอของคนอื่นเขาไม่ได้มี เอช ดี อาร์ เนี่ยสีสันมันจะไม่ตรงกันนะครับ เรามาดูกันที่คำสั่ง System กันบ้างดีกว่า ในที่นี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีคำสั่งหนึ่งก็คือ refresh rate จะเป็น on กับ off ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่าโรงงานจะเลือก off เอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น on เนี่ยตรงมุมขวาบนของหน้าจอเขาจะมีเป็นตัวเลขบอกเอาไว้นะครับว่าตอนนี้คุณใช้ค่า refresh rate อะไรอยู่ ถ้าตั้งเป็น หกสิบ ก็จะขึ้น หกสิบ ถ้าตั้งเป็น หนึ่งร้ ร้อยหกสิบห้า ก็จะขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่ตัวเลขตรงนี้เป็นการบอกว่าเราใช้ setting อะไรของหน้าจออยู่นะครับ ไม่ได้เป็นการบอกว่า refresh rate real time ณตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขประมาณเท่าไหร่ หรือ frame rate ณขณะเล่นเกมตอนนั้นเป็นตัวเลขประมาณกี่เฟรมต่อวินาที ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสนใจนะครับ อยากจะได้ตัว Xiaomi Gaming Monitor รุ่น จี สอง เจ็ด ไอ ในขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วเอาไปใช้งานกับราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคุณสามารถหาซื้อได้ในทุกๆช่องทางนะครับ Shopee Lazada สั่งได้หมดนะครับ เราแปะลิงก์เอาไว้แล้วใต้คลิป ถ้าเกิดว่าคุณสั่งจากลิงก์ใต้คลิปตรงนี้เนี่ยบางครั้งเขาจะมีช่วง flash sale ลดราคาลงมาให้อีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าลดแค่ไหน คุณกดเข้าไปเช็คราคาในทุกๆช่วงเทศกาลได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และมาเจอกันใหม่เมื่อมีหน้าจอเล่นเกมแบบนี้ที่น่าสนใจและราคาไม่แพงแบบนี้อีก รอบหน้าจะมีฟีเจอร์อะไรแจ่มๆว้าวๆเดี๋ยวเรามาเล่ากันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ